มั่งคั่งมากเกินไปดีหรือไม่ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าความมั่งคั่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆ ถ้าใครพูดต่างจากนี้แปลว่าคนคนนั้นยังไม่เข้าใจความเป็นจริงของโลก อย่างแรกคุณต้องเข้าใจชัดเจนก่อนว่าความร่ำรวยนั้นไม่ได้นำมาซึ่งความชั่วหรือการไม่มีความสุข แม้ว่าคนอื่นจะเข้าใจผิดแบบนี้เยอะมากๆ นั่นเพราะเป็นข้อแก้ตัวให้กับเขาเหล่านั้นที่ยังไม่ประสบความสำเร็จ จริงๆแล้วความมั่งคั่งร่ำรวยเป็นสิ่งที่ดี เป็นสิ่งที่คุณควรทำได้และจำเป็นด้วยซ้ำ คุณไม่จำเป็นต้องยากไร้ไปตลอดชีวิต เหมือนอย่างที่บิลเกตได้พูดไว้ประโยคหนึ่ง ซึ่งถูกต้องมากๆ นั่นก็คือ การที่คุณเกิดมาจนนั่นไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่การที่คุณตุ้ยดุยทั้งๆที่ยังจนอยู่ นั่นแหละความผิดของคุณ ทำไม นั่นก็เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้ศักยภาพที่ยิ่งใหญ่ของคุณให้มันคุ้ม พรสวรรค์อยู่ในตัวคุณเพียบมหาศาล ทำไมไม่ได้ใช้ ธรรมชาติได้ให้มันสมองและพลังจิตที่ยิ่งใหญ่สำหรับคุณ ทำไมคุณยังไม่ใช้ จากงานวิจัยค้นพบว่ามนุษย์ส่วนใหญ่ใช้ศักยภาพของตนเองเพียงแค่ไม่ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ของศักยภาพทั้งหมดในตัวเราด้วยซ้ำ ถ้าคุณสามารถดึงศักยภาพได้มากกว่านั้นสักหน่อย แค่นี้คุณก็สามารถรวยได้แล้ว ฉะนั้นอย่าเอาความจนมาเป็นข้อแก้ตัวว่าความรวยนั้นจะทำให้คุณเป็นคนไม่ดี นั่นไม่เกี่ยวกันเลย เงินเป็นเพียงแค่ตัวขยายความเป็นตัวคุณเท่านั้นเอง หมายความว่าถ้าคุณเป็นคนขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวตอนยังจนอยู่ พอคุณร่ำรวยขึ้นมา คุณก็ขี้เหนียวและเห็นแก่ตัวขนาดใหญ่เพิ่มขึ้นมา แต่ถ้าคุณเป็นคนดีในตอนที่ยังจน พอคุณร่ำรวยขึ้นมา คุณก็เป็นคนที่ดีมากขึ้น เพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะมีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะขยายความดีของคุณนั้นออกไป ช่วยเหลือคนอื่นๆได้มากขึ้นไปอีก ฉะนั้นอย่างแรกคุณต้องตัดความเชื่อผิดๆแบบนี้ออกไปให้สิ้นซาก ถ้าใครพูดต่างจากนี้ให้คุณอยู่ห่างจากพวกเขาไว้นะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นคุณจะจนตามพวกเขา เพราะคนที่พูดว่าความร่ำรวยไม่ดีคำนองนี้มักจะไม่ค่อยรวยเท่าไหร่หรอก คุณจะไม่เห็นทางใดๆเลย อีกอย่างคนรวยจริงๆในประเทศนี้มีไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ประสบความสำเร็จและเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณได้ เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าคบคนแบบไหนก็จะเป็นคนแบบนั้น ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณต้องคบกับคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตเท่านั้น ไม่มีข้อแก้ตัวใดๆ